รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนะคะ เร็ก ทิลเลอร์สัน กำหนดเยือนไทยและประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนต้นเดือนนี้ค่ะ โดยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะคะประกาศเมื่อวันอังคารว่านายเร็ก ทิลเลอร์สัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนั้น มีกำหนดจะเดินทางเยือนฟิลิปปินส์ ไทยและมาเลเซียระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ โดยการเยือนของทิลเลอร์สันนั้นเป็นการยืนยันพันธสัญญาของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการขยายและส่งเสริมความร่วมมือและผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ ถ้อยแถลงของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุด้วยนะคะว่าทิลเลอร์สันนั้นจะเข้าประชุมกับคณะผู้แทนทูตจากสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนในกรุงมะนิลาและหารือเกี่ยวกับการปลอดอาวุธนิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลีความมั่นคงทางทะเลและต่อต้านการก่อการร้ายด้วย ส่วนการเยือนไทยนั้นทิลเลอร์สันจะเข้าสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและจะหารือด้านความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับไทยกับรัฐบาลของไทยส่วนมาเลเซียนั้นเขาจะไปพูดคุยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีกับเจ้าหน้าที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะ
ครับ ในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐจะมาเยือนไทยแล้วก็หลายๆประเทศในเอเชียแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทางการทูตของสหรัฐในรัสเซียที่อยู่ในมอสโกแล้วก็หลายๆเมืองเนี่ยนะครับเก็บของออกจากบ้านเรียบร้อยหลังจากที่ผู้นำรัสเซียมีคำสั่งขับไล่เจ้าหน้าที่ทางการทูตทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบห้าคน
ค่ะ
จากที่มีอยู่ในรัสเซีย หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับที่ประจำอยู่ทั้งสถานทูตทั้งสถานกงสุลนี่คือมาตรการในการตอบโต้การคว่ำบาตรรัสเซียหลังจากที่รัฐสภาของสหรัฐมีมติเห็นชอบเรื่องนี้ด้วยเสียงท่วมท้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ นอกจากนี้รัสเซียบอกด้วยนะครับว่าจะยึดบ้านพักทูตสองแห่งของสหรัฐรวมไปถึงหลังที่อยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของมอสโกซึ่งถูกปิดตายเรียบร้อยส่วนอีกหลังหนึ่งอยู่ในเขตที่ชื่อว่าเซเลเบยานีเบอร์นอกเบอร์นะครับอยู่นอกกรุงมอสโกถูกปิดแล้วเช่นเดียวกันมีรถตู้สามคันเข้ามาเก็บข้าวของไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินออกไปจากบ้านมีนักข่าวส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมารอรายงานข่าวอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านหลังดังกล่าวด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็รัสเซียก็ยังเรียกร้องให้สหรัฐลดเจ้าหน้าที่ทูตเจ็ดร้อยห้าสิบห้าคนในรัสเซียภายในวันที่หนึ่ง กันยายน
ค่ะ
ก็คือขับไล่ออกนอกประเทศนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ โกติเนี่ยไม่รู้ถูกอุ้มหรือไม่ถูกอุ้มอย่างไรนะคะ แต่ว่าผู้นำฝ่ายค้านในเวเนซุเอลานั้นถูกอุ้มอย่างแน่นอนนะคุณ
ครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่รักษาความมั่นคงของเวเนซุเอลานั้นบุกจับกุมตัวแกนนำฝ่ายค้านสองคนค่ะ ก็คือนายเลโอปอโตโลเปสและนายอันโตนิโอเลเดซาจากบ้านพักเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะโดยทั้งสองคนเนี่ยถือว่าเป็นแกนนำในการเรียกร้องชุมนุมประท้วงต่อต้านการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่ฝ่ายค้านนั้นคว่ำบาตรเพราะว่าหลายคนมองว่าสภาใหม่แห่งนี้เนี่ยจะทำให้ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรนั้นมีอำนาจเผด็จการมากขึ้นค่ะที่ได้เห็นเมื่อสักครู่นั้นคือคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ใน Twitter นะคะของนายเลของนายเลเดสมาพบว่าเลเดสมาเนี่ยยังอยู่ในชุดนอนอ่ะคุณแล้วก็ถูกลากตัวออกจากบ้านพักค่ะ
ฮะ อืม ครับ
ส่วนโลเปสนั้นถูกลากตัวขึ้นรถยนต์คันหนึ่งไป ทั้งนี้เนี่ยนายโลเปสและเลเดสมานั้นเป็นอดีตนายกเทศมนตรีกรุงกาลากัสทั้งคู่แล้วก็เป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีมาดูโรนั้นหนักหน่วงเลยทีเดียวนะคะพร้อมทั้งเรียกร้องให้ชาวเวเนซุเอลาออกมาประท้วงต่อต้านการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ ด้านสเตฟาน ดูจาริฟโฆษกของสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น แถลงเมื่อวันอังคารว่านายอันโตนิโอ ดูเกเรสเลขาธิการ
The Secretary General has been following very closely uh, the recent developments in Venezuela.
ยู เอ็นนั้นเรียกร้องให้มีการเปิด เจรจาทางการเมืองอย่างรีบ ด่วน ระหว่าง รัฐบาลเวเนซุเอลาและฝ่ายค้าน
He's taken note of the decision by the judicial system to revoke the house arrest of the opposition leaders
ในความ พยายามที่จะหยุด ยั้งความตึงเครียด ทางการเมืองไม่ให้มันบานปลาย ออกมานะคะ
who were detained yesterday, Leopoldo Lopez and Sergio
โดยเลขา ยู เอ็นนั้นเรียกร้องให้ชาวเวเนซุเอลาทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็น
Zema. The Secretary General is concerned that an escalation of political tensions
ตัวแทนอำนาจรัฐ ใช้ความพยายามทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อลดความตึงเครียด
will distance the country from a path
ป้องกันความรุนแรงขยา ยวงกว้างและการสูญเสียชีวิต
conducive to find a peaceful solution to the country's challenges.
รวมทั้งหาสถานที่เปิดการเจรจาทางการเมือง
In this critical moment for the future of the country, the Secretary General
ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยแก้ปัญหาทางการเมืองที่กำลังร้อนระอุณขณะนี้ได้ค่ะ
ครับ อ่านะ พามาดูข่าวนี้ดีกว่าคุณกิติมาคุณกิติมาต้องสนใจโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยนะครับเพชรที่หายากผ่านการเจียระไนเรียบร้อยแล้วห้าเม็ด
ค่ะ อ่าฮะ
กำลังจะนำออกประมูลขายออนไลน์น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยห้าสิบเอ็ดกะรัต
ค่ะ
แล้วก็มีการตั้งชื่อตามราชวงศ์ของรัสเซีย
อืม
โดยที่บริษัทที่ชื่อว่าอัลโรซาเนี่ยนะครับเป็นบริษัทเหมืองเพชรของรัสเซียที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลเขากำลังเอาเพชรทั้งห้าเม็ดที่ผ่านการเจียระไนเรียบร้อยออกประมูลทางออนไลน์โดยที่เพชรทรงกลมขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เส้นเม็ดหนึ่งเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าช่างของอัลโรซาต้องใช้เวลานานถึงปีครึ่งในการเจียระไนเพชรทั้งห้าเม็ดสำหรับคอลเลกชันที่ชื่อว่าโรมานอฟ คอลเลคชันโรมานอฟเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากะรัตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสกัดมาจากเหมืองแห่งหนึ่งของบริษัทในภูมิภาคยาคูเทียตั้งอยู่ทางตะวันออกไกลของรัสเซียได้มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
คุณแล้วช่างเจียระไนจะตาบอดไหมอะ
ประกายของมัน
คุณดูสิมันแบบ
คุณเม็ดโอ้แวววาวสวยมากเนี่ยฮะ
ขนาดว่าเราเห็นจากทีวีเห็นจากกล้องผ่านจากภาพคลิปเนี่ยมันยังแวววาวขนาดนี้แล้วคนเจียระไนที่จะต้องแบบนั่งมองมันตลอดอะคุณ
ครับ นะเขาบอกว่าเพชรชุดนี้เนี่ยนะครับมีการเจียระไนสร้างขึ้นมาแล้วก็อุทิศให้กับ
อืม ค่ะ
ชาร์ลปีเตอร์มหาราชซึ่งเป็นผู้สร้างเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับและราชวงศ์โรมานอฟซึ่งปกครองรัสเซียมายาวนานกว่าสามร้อยปี
ค่ะ พิพิธภัณฑ์ในแคนาดานะคะจัดแสดงหัวใจที่เชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่ามันคือหัวใจของวาฬสีน้ำเงินค่ะถือว่าเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะพิพิธภัณฑ์ Royal Ontario ที่เมืองโตรอนโตในแคนาดานั้นจัดแสดงหัวใจที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบ
ฮะ
นั่นก็คือหัวใจของวาฬสีน้ำเงินค่ะ
นี่ของใจจริงๆไม่ใช่ของจำลอง
หนึ่ง ไม่ใช่คุณเป็นหนึ่งในสองตัวที่เกยชายฝั่งแม่น้ำทราวเมืองนิวฟาวด์แลนด์แล้วก็เมืองลาบราดอร์เมื่อสามปีก่อนนะคะโดยนายเบอร์ตันลิมผู้ช่วยเอ่อเบอร์ตันลิมนะคะผู้ช่วยหัวหน้าผู้ดูแลแผนกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั้นระบุว่า
ฮะ
โครงสร้างภายในของวาฬสีน้ำเงินเป็นสิ่งที่หาชมได้ยากมากลากเสียงยาวเลยเพราะว่าส่วนมากศพของวาฬเนี่ยมันจะจมน้ำเนื่องจากว่าวาฬสีน้ำเงินเนี่ยมีไขมันน้อยกว่าวาฬสายพันธุ์อื่นๆ โครงกระดูกเนี่ยถูกฝังรวมกับปุ๋ยหมักเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งเพื่อจะนำชิ้นเนื้อติดกระดูกและน้ำมันในกระดูกออกบางส่วน ก่อนที่จะส่งหัวใจชิ้นนี้ไปยังรัฐบรันไปยังรัฐบรันเดนบวร์กในเยอรมนีเพื่อใช้กระบวนการรักษาศพด้วยการใช้พลาสติกคือมันก็ต้องรักษาไว้ให้มันสมบูรณ์ที่สุดเพราะว่า
อืม ครับ
มันไม่ได้เจอกันง่ายๆอ่ะคุณ
อ่าฮะ
ทั้งนี้ขนาดของหัวใจวาฬสีน้ำเงินเนี่ยยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรโอ้โหคนแบบตัวเล็กๆนี่ประมาณคนเลยนะคุณ
ครับ เขาคงใช้วิธีเอาพลาสติกฉีดเข้าไปเพื่อให้มันคงรูปสภาพอยู่
อ๋อ ค่ะกว้างเนี่ยราวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร
ครับ
น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลกรัมค่ะ
อ่า
อย่างไรก็ตามตัวเลขดังกล่าวเนี่ยเป็นแค่การคาดการณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะคะเนื่องจากว่าวาฬสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ใหญ่กว่าไดโนเสาร์ทุกชนิดด้วย แม้จะมีบางสายพันธุ์อย่างเช่นซอโรพอดที่มีขนาดลำตัวยาวกว่าแต่น้ำหนักน้อยกว่าวาฬสีน้ำเงินค่ะ
ครับ
ดังนั้นนี่ค่ะหัวใจที่เห็นตรงนี้คือหัวใจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือหัวใจวาฬสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ
อ่าขอแก้ไขตัวเลขสักนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่เพชร
ค่ะ
ที่รัสเซียที่จะมีการนำออกประมูลเนี่ยนะครับเม็ดที่ใหญ่ที่สุดที่เราเห็นกันนั้นคือห้าสิบเอ็ดกะรัตแต่ว่า
อ๋อ
ทั้งชุดโรมานอฟเนี่ยรวมๆแล้วคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากะรัต
มีตังค์ไหม
มีแต่ไม่พอฮะ
<laughs> โอเคค่ะ
มาดูเรื่องของกีฬากันบ้างครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมเรียกชนาธิปเข้ามาร่วมงานกับช้างศึกยุคใหม่เนี่ยนะครับบอกว่าเป็นครั้งแรกในฟุตบอลโลกสองเกมส่งท้าย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าถึงแม้เราจะตกรอบไปแล้วก็ตามนั่นเองนะคะ
ครับ
อืม
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยนะครับที่มีคิวแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกสองนัดสุดท้ายกลุ่ม บี ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เล่นในสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับพบอิรักแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
ห้า กันยายนไปเยือนออสเตรเลียที่เมลเบิร์นโดยที่มิโลวาน ยาเรวัตหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยจะเรียกนักเตะเก็บตัวฝึกซ้อมล่วงหน้า กับเกมอิรักเนี่ยก่อนที่จะเจอกับอิรักประมาณหนึ่งสัปดาห์จะเรียกเก็บตัวนะครับเตรียมความพร้อมแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ซ้อมล่วงหน้าแม้ว่าฟุตบอลไทยลีกจะพักยาวหนึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ
หลังจบเกมวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคมนี้
ค่ะ
ส่วนตัวผู้เล่นนั้นนะครับบอกว่าก็ต้องจับตาดูนะฮะว่าบรรดาดาวดังจะกลับมาสู่ทีมหรือไม่หลังจากที่ก่อนหน้านี้มักประสบปัญหาอาการบาดเจ็บรวมไปถึงเมสซี่เจ
ค่ะ
ชนาธิปสงกระสินเนี่ยนะครับที่ยังไม่เคยร่วมงานกับรายวัฒน์ ล่าสุดในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบห้า ไม่สามารถแข่งขันได้เพราะไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ต้นสังกัดคอนซาเดโลซัปโปโรเนี่ยนะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรไม่ปล่อยตัว
อืม
ทว่าในสองเกมต่อไปของช้างศึกจะตรงกับฟีฟ่าเดย์ทำให้ทีมไทยสามารถดึงตัวกลับมาได้
ค่ะ
ซึ่งคอนซาโดเล่ก็มีคิวเตะเจลีกในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
อะฮะ
โดยเปิดบ้านพบกับเวลกาตะเซนไดจากนั้นก็จะเว้นช่วงทีมชาติไปเตะอีกทีคือ เก้า กันยายนไปพบกับจูบิโลอิวาตะนะครับ ในขณะที่นายพาทิตสุภพงศ์ซึ่งเป็นรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศแล้วก็เป็นโฆษกของสมาคมด้วยก็บอกครับว่าการแข่งขันช่วงดังกล่าวนั้นตรงกับฟีฟ่าเดย์ดังนั้นหากรายวัฒน์ต้องการตัวของชนาธิป มาช่วยทีมชาติไทยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เตรียมทำหนังสือขอตัวไปยังต้นสังกัด และต้องดำเนินการทำวีซ่าเข้าประเทศออสเตรเลียล่วงหน้าด้วยและในขั้นตอนทำวีซ่าชนาธิปต้องกลับมาแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่สถานทูตออสเตรเลียที่ประเทศไทยก่อน
ค่ะ
เพราะเป็นการทำวีซ่าแบบกลุ่ม
อืม
เช่นเดียวกันกับนักเตะรายอื่นๆเนี่ยนะครับที่ทางสมาคมก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมรายชื่อเพื่อทำวีซ่าครับ
ค่ะ เอานะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีลุ้นไปเตะบอลโลกรอบสุดท้ายก็ตาม แต่ว่าก็ต้องทำให้ดีที่สุด โดยเฉพาะนัดที่จะเจอในบ้านเราที่จะเจอกับอิรักนะคะรอเชียร์รอชมกันได้
ครับ
ส่วนบันเทิงวันนี้มีอะไรให้ได้ติดตามบ้าง น่าสนใจคือเทศกาลดนตรีลอยน้ำ สาม ยกกำลัง สาม ครั้งที่หนึ่งค่ะ จะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมข่าวอื่นๆกันค่ะ
เรียกว่าถูกใจคอเพลงที่ชอบฟังดนตรีสดอย่างแน่นอนกับงานเทศกาลดนตรีลอยน้ำสามยกกำลังสามครั้งที่หนึ่งที่จะเนรมิตบึงฉวากสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีมาเป็นเวทีคอนเสิร์ตสุดอลังการโดยรูปแบบกิจกรรมแบ่งเป็นสามดนตรีสามอารมณ์สามวันสามคืนพร้อมศิลปินนั่นเวทีอาทิบี้เดอะสตาร์คาราบาวพงเทพกระดนชำนาญวงไม้นิวจิ๋วเสือธนพลและมอสปฏิภาณทั้งนี้ค่ะก็เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของบึงฉวากให้มีชื่อเสียงในระดับภูมิภาคเอเชียและเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งคอนเสิร์ตนั้นจะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสาม กันยายนนี้
ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรี ที่นั่นก็จะมี อาหารนะครับ แล้วก็สินค้าโอท็อปเนี่ยขายด้วย แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ ไปนะครับไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็ไปจับจ่ายซื้อของกันนะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตนะครับ รับรองสนุกครับ
มาต่อกันที่ข่าวนักเคลื่อนไหวอนุรักษ์นิยมของอินโดนีเซียที่ออกมาต่อต้านหลังจากมีข่าวลือว่าศิลปินเกาหลีชื่อดัง Girls' Generation จะมาร่วมแสดงในงานวันชาติของอินโดนีเซีย ซึ่งกระแสต่อต้านนั้นระบุว่าเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีใต้คือตัวอย่างที่ไม่ดีของเยาวชน โดยนักเคลื่อนไหวอนุรักษ์นิยมได้แชร์ภาพเซ็นเซอร์ด้วยโมเสกผ่านทาง Twitter เพื่อเป็นการคัดค้านการนำไอดอลสุดดังแดนสมมาเปิดการแสดงในวันชาติของอินโดนีเซียช่วงเดือนสิงหาคมนี้เอลลีริชแมนนักเคลื่อนไหวอนุรักษ์นิยมชี้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่จะให้ศิลปินจากต่างประเทศมาแสดงในวันสำคัญของชาติและระบุว่า Girls' Generation นั้นเป็นสัญลักษณ์ทางเพศและการค้าประเวณีภายหลังเทรียวันมูนาฟคณะกรรมการอิสรภาพเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของอินโดนีเซียก็ออกมาแจ้งว่างานแสดงครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับงานฉลองวันชาติอินโดนีเซียแต่อย่างใดจุดประสงค์หลักก็เพียงแค่ต้องการเชิญชวนให้ศิลปินจากหลายชาติเอเชียนั้นมาร่วมเฉลิมฉลองการเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมเท่านั้น มาปิดท้ายกันที่ข่าว April Reign นักเคลื่อนไหวผิวสีที่เคยสร้างปรากฏการณ์ Oscars So White เรียกร้องให้คนผิวสีมีบทบาทในวงการภาพยนตร์มากขึ้นโดยล่าสุดเธอออกมาปลุกกระแสสื่อออนไลน์แสดงจุดยืนให้ เอช บี โอ ระงับการสร้างซีรีส์เรื่อง Confederate เรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นโดยอิงจากประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามกลางเมืองสหรัฐในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งจะดำเนินเรื่องในทำนองว่าถ้าประวัติศาสตร์ในครั้งนั้นสมาพันธรัฐอเมริกาชนะสงครามและประกาศแยกตัวสำเร็จจะทำให้มีระบบทาสมาจนถึงปัจจุบันจะเป็นอย่างไรซึ่งเอพิเรนนั้นมองว่าแผนการสร้างซีรีส์ในครั้งนี้เป็นการสร้างที่ขาดจริยธรรมเพราะเป็นการหยิบความทรงจำอันโหดร้ายของคนผิวสีมาแต่งเติมสีสันเพียงเพื่อสร้างความบันเทิง หลังจากกระแสดังกล่าวแพร่กระจายไปในโลกออนไลน์ทำให้สองโปรดิวเซอร์ที่อยู่ในซีรีส์เรื่องดังอย่าง Game of Thrones ออกมาชี้แจงว่าการสร้างซีรีส์เรื่องนี้คำนึงถึงเรื่องราวอันอ่อนไหวที่เกิดขึ้นเพียงแต่ต้องการนำเสนอในรูปแบบการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของคนในยุคก่อนเท่านั้น
ค่ะมีรายงานล่าสุดมาจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะศาลฎีกานั้นมีคำสั่งยกฟ้องค่ะคดีสลายการชุมนุมเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวมีรายละเอียดเข้ามาคงจะได้ติดตามกันค่ะ
ครับในช่วงต่างๆของ นิวสิบแปด นะครับทิ้งท้ายกันมีกิจกรรมดีๆมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับเชิญชวน
ค่ะ
ร่วมการประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านสิ่งเสพติดแล้วก็ออกกำลังกายร่วมกันนะครับที่สำคัญก็คือในวันนี้สองสิงหาคมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับนำสมาชิกมาร่วมกันร่วมใจใส่เสื้อสีดำร่วมกิจกรรมแล้วก็แจกหมวกสัญลักษณ์ อาร์ เอ เอ็ม หรือว่ารามเนี่ยนะครับเป็นที่ระลึกให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วยเรื่องนี้ทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์เนี่ยนะครับบอกว่าทางคณะกรรมการดำเนินโครงการ
ค่ะ
นี้เนี่ยนะครับต้องการที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาสังคมมีคณะกรรมการภาคประชาชนของมหาวิทยาลัยรามคำแหงจัดกิจกรรมชุมชนรามร่วมใจต้านภัยยาเสพติดในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปที่บริเวณด้านหน้าหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับเป็นการรณรงค์ให้นักศึกษาบุคลากรและก็ชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยตระหนักถึงปัญหาและพิษภัยของสิ่งเสพติดที่สำคัญก็คือส่งเสริมให้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาสภาพแวดล้อมของมหาวิทยาลัยให้เป็นสถานศึกษาสีขาวที่ปลอดสิ่งเสพติดและอบายมุขต่างๆนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาบุคลากรชุมชนประชาชนที่อยู่โดยรอบหรือว่าที่ไหนก็ตามไปร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพต้านภัยสิ่งเสพติดนะครับตามกำหนดเวลาที่บอกไปนะครับก็คือ
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ครับ
ค่ะ ก็ ความคืบหน้านะคะ อันนี้เป็นรายงานสั้นๆเข้ามานะคะว่าเนื่องจากว่ายกฟ้องทั้งหมดเนี่ยสี่คนคุณรัฐวุฒิสาเหตุจากการชุมนุมนั้นมีความไม่สงบมีการยิงหนังสติ๊กปาขวดน้ำแล้วก็มีระเบิดปิงปองเดี๋ยวรายละเอียดเต็มๆนั้นติดตามได้จากข่าวช่วงอื่นๆของ
ครับ
นิวสิบแปด ค่ะ
ครับแล้วก็ทั้งหมดก็คือนิวข่าวเที่ยงประจำเที่ยงวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ